อ่าไปขี่รถเล่นนะ ที่อีเกีย แล้วก็วนไปสุวรรณภูมิมาอ่าแล้วมันจะมารีวิวยาง Bridgestone S ยี่สิบสอง นะครับ แหมเพิ่งไปเล่นโค้งมาที่สุวรรณภูมินะโค้ง high speed เนี่ยเนียนๆกริบๆเลยเห็นไหม แยก compound ชัดเจนอ่า ก็ยางตัวนี้เป็นยางประเภท สปอร์ตบนถนนนะอ่า hyper sport ก็จุดเด่นของมันก็คือ เป็นยางที่ เล่นโค้งได้สนุกมากๆนะเข้าโค้งได้คมเลี้ยวได้คมอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงขาเข้าเนี่ย ยางเนี่ยมันจะช่วยพับรถนะอ่าหรือมันดูดโค้งอ่า หรือพูดว่า feel มันจะเหมือนตกเหวตกหลุมอะไรเงี้ยเออเวลาออกแรงพับรถเนี่ยมันก็จะ รถมันก็จะพับให้เลยอ่าโดยที่เราออกแรงน้อยนะอ่าแล้วก็ช่วงขาเข้า อ่าอย่างที่บอกไปอ่ะมันคมใช่ไหมเลี้ยวคมเข้าคม อยู่กลางโค้งก็คุมง่ายนะครับอ่าอันนี้อ่าแล้วก็ตอนขาเปิดออกจากโค้งขาออกจากโค้งเนี่ยเปิดคันเร่งได้แบบมั่นใจมากเลยอืม คือ ทำได้ดีอ่ะทั้งขาเข้า กลางโค้งและขาออก ให้สิบเต็มสิบเลย ถือเป็นยางที่ดีมากนะอ่าเนี่ย Bridgestone S ยี่สิบสองนะอืม คือ S ยี่สิบสองยังเทพขนาดเนี้ย S ยี่สิบสามจะดีขนาดไหนวะเนี่ยอืมไม่อยากจะคิดเลย ก็เมื่อวันที่ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วก็ได้ไปทับเบิกมาขากลับก็ได้ลุยน้ำมานะถือว่าเสถียรแล้วก็นิ่งมากเลยนะ อืมใช้ได้ใช้ได้ ก็คือถ้าพื้นแบบว่าพื้นอย่างเงี้ย พื้นที่ปกติอ่ะพื้นที่ไม่ พื้นที่ไม่เรียบมันนะแต่มีน้ำอ่ะ คือยืนพื้นได้ร้อยยี่สบายๆอ่าเปิดคันเร่งปกติไม่ต้องกลัวปัดไม่ต้องกลัวเสียอาการ เป็นยางที่ดีมากนะอืม ค่าตัวก็ไม่แรงนะ ค่าตัวมันประมาณ ค่าตัวเท่าไหร่มึงหนึ่งหมื่นห้าร้อยอ่า ถ้าเกิดกดผ่านแอป ส่วนลดก็เท่าไหร่อ่ะสองพันบาทก็คุ้มนะอืมเหลือแปดพันห้า เอาไปให้ร้านใส่ก็ล้อละสี่ร้อยก็คุ้มอยู่ดีอ่ะ ล้อสี่ร้อยก็เป็นแปดร้อยส่วนต่างก็เหลือพันสองคุ้มอยู่ดีครับอืม ก็ถ้าใคร ใครเป็นสายบ้าโค้งนะบนถนน ตัวนี้เลยตอบโจทย์ เนี่ย Bridgestone S ยี่สิบสองอ่า แค่นี้แหละ